เหรียญ 20 บาทนิเกิลวาระที่ 51 เหรียญครบ 100 ปี โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับการพูดคุยเกี่ยวกับลวดลายของเหรียญกษาปณ์นะครับ ในซีรีส์นี้ก็เป็นเหรียญ 20 บาทนะครับ ในวาระที่ 51 นะครับ เป็นเหรียญครบรอบนะครับ 100 ปี โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยนะครับ ซึ่งถือว่าอยู่ในวาระที่ 51 นะครับ เรามาดูลวดลายของเหรียญด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 15 กรัม ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงฉลองพระองค์คุย องค์ บรมราชูปถัมภ์ องค์ ทรงฉลองพระองค์คุย บรมราชูปถัมภพ ทรงฉลองพระองค์คุย องค์บรมราชชูปถัมภก ทรงฉลองพระองค์คุย องค์บรมราชูปถัมภกของโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ทั้งสองพระองค์ทรงพินพระพักตร์ทางเบื้องขวา พระอุระเบื้องซ้ายประดับแพรแถบเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญราชอิสริยาภรณ์ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่ 6 ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ อันนี้คือลวดลายของด้านหน้าของเหรียญนะครับ เหรียญนี้มีการครบรอบวาระของเหรียญกษาปณ์ 29 ธันวาคม 2553 นะครับ วันประกาศออกใช้งานเหรียญกษาปณ์เหรียญนี้ 5 เมษายน 2554 มีจำนวนการผลิตของเหรียญทั้งสิ้น 500,000 เหรียญด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพลิกให้ชม ด้านหลังของเหรียญกษาปณ์เหรียญนี้ ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปตาสัญลักษณ์ครบ 100 ปี โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ด้านขวาของรูปตาสัญลักษณ์ดังกล่าวนะครับ มีเลขบอกชนิดราคา 20 นะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่าบาท ภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่าครบ 100 ปี โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย 29 ธันวาคม 2553 ด้านล่างมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ โดยมีลายดอกประจำยามคั่นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนะครับ ทั้งสองข้างเลยนั่นเอง สำหรับนะครับโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยนะครับอย่างที่เราทราบกันดีแล้ว ว่าเป็นโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทรงเป็นพระโอรสองค์ที่ 29 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และทรงเป็นพระโอรสองค์ที่ 2 ของสมเด็จพระศรี พัชรินทรา ราชินี ประวัติความเป็นมานะครับของโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยนะครับเดิมทีโรงเรียนวิทยาโทษทีครับ เดิมทีโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยนะครับเกิดจาก2โรงเรียนนะครับเกิดจาก2โรงเรียนนั่นก็คือโรงเรียนมหาดเล็กหลวงนะครับและ ราชวิทยาลัยนะครับ ซึ่งต่อมาได้มีการผนวกนะครับทั้ง2โรงเรียนคือเรียกว่าโอนโรงเรียนมหาดเล็กหลวงและราชวิทยาลัยมาสังกัดกระทรวงศึกษา ธิการนะครับเพื่อเป็นการ บรมราชานุสาวรีย์เชิดชูพระเกียรติยศของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็โดยมีการให้มีทุนของโรงเรียนเองและมีกรรมการเป็นผู้จัดการโรงเรียน นะครับและพระราชทานนามโรงเรียนใหม่ว่า วชิราวุธวิทยาลัยนะครับตามประกาศวางรูปแบบของพระราชทานนามโรงเรียนมหาดเล็กหลวงนะครับ เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2469 นั่นเองนะครับนี่คือ ความเป็นมาที่สำคัญ ความเป็นมาของโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยนะครับ โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยนะครับ เดิมในอดีตนะครับมาจากโรงเรียนมหาดเล็กหลวงนะครับและราชวิทยาลัยนะครับ มารวมกันนะครับในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการนะครับต้องย้อนไปช่วงสมัย 2464 นะครับ พระราชกรณียกิจที่สำคัญนะครับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ มีพระราชประสงค์นะครับตั้งแต่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศนะครับเป็นสมเด็จพระบรมโอษาธิราช สยามมงกุฎราชกุมารนะครับและทรงภาคเพียรนะครับพยายามมาตลอดรัชกาลนั่นก็คือการให้การศึกษาแก่ราษฎรนะครับเพื่อเป็นการปูพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาประเทศชาตินะครับจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับให้ตาพระราชบัญญัติประถมศึกษาขึ้นนะครับ นั่นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยนะครับในประวัติศาสตร์การศึกษาไทยที่ได้มีกฎหมายค้ำประกันความมั่นคงในการจัดการศึกษาในระดับนี้นะครับมีสาระสำคัญคือบังคับให้เด็กทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์นะครับเรียนหนังสือในโรงเรียนจนกระทั่งอายุ 14 นะครับ 14 ปีบริบูรณ์นะใครจะเรียนต่อก็ได้หรือไม่เรียนต่อก็แล้วแต่แต่ต้องมีการ เรียกว่าบังคับว่า ก่อนจะเลย 14 ไปเนี่ยนะครับต้องเรียนอยู่ในระบบการศึกษาเพื่อทุกคนจะได้มีพื้นฐานที่สำคัญนะครับวันที่ 25 พฤศจิกายน 2468 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตนะครับตลอดระยะเวลา 15 ปีนะครับที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวงได้ผลิตบุคลากรนะมีการผลิตบุคลากรมาตลอดระยะเวลา 15 ปีเต็มนะครับซึ่งเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองนะครับสมดังที่พระราชปณิธานของพระองค์ พระผู้มีพระราชทานกำเนิดนะครับมากมายหลายท่านนะรวมแล้วมีนักเรียนมหาดเล็กหลวงทั้งสิ้นประมาณ 552 คนนะครับนักเรียนเลขประจำตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่ง ในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2468 นะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติและทรงรับเป็นองค์ บรมราชูปถัมภก และทรงรับเป็นองค์บรมราชูปถัมภ์โรงเรียนมหาดเล็กหลวงนะครับแต่ด้วยภายหลังมีช่วงภาวะสงครามโลกครั้งที่ 1ทำให้มีเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกนะครับส่งผลกระทบสภาวะเศรษฐกิจไทยฝืดเคืองด้วยเช่นกันรัฐบาลจึงต้องพยายามปรับลดงบนะครับประเภทรายจ่ายรวมทั้งพระราชทรัพย์รายปีที่ถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ถูกตัดไปด้วยเช่นกัน สำหรับโรงเรียนมหาดเล็กหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินกิจการโรงเรียนด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นส่วนใหญ่ เมื่อต้องตัดทอนรายจ่ายส่วนพระองค์และของรัฐบาลจึงได้มีการพิจารณาถึงการดำเนินการของโรงเรียนมหาดเล็กหลวงด้วยในชั้นต้นนะครับ มีพระบรมราชโองการให้โอนโรงเรียนมหาดเล็กหลวง โรงเรียนราชวิทยาลัยนะครับ ไปสังกัดอยู่ในกระทรวงการศึกษาธิการนั่นเองนะครับ เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีเสนาบดีกระทรวงศึกษาธิการและกรรมการจัดการโรงเรียนมหาดเล็กหลวงได้กราบบังคมทูลให้รวมโรงเรียนทั้งสองเข้าด้วยกันนะครับ โดยให้รัฐบาลอุดหนุนทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับ ให้กระทรวงศึกษาธิการดำริโครงการสำหรับการจะจัดการศึกษา ให้โอนโรงเรียนมหาดเล็กหลวงและราชวิทยาลัยมาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเพื่อเป็น พระบรมราชานุสาวรีย์ เชิดชูพระเกียรติยศพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยให้มีทุนของโรงเรียนเองและมีกรรมการเป็นผู้จัดการโรงเรียน และพระราชทานนามโรงเรียนใหม่ว่าวชิราวุธวิทยาลัย ตามประกาศวางรูปการและพระราชทานนามโรงเรียนมหาดเล็กหลวงเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2469 นะครับ นั่นจึงเป็นที่มาของ โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากใน ประวัติศาสตร์นะครับของความเป็นมาซึ่งบ่งบอกได้ถึงวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระมหากษัตริย์ในอดีต นะครับ ในการวางรากฐานที่สำคัญ ให้ประเทศชาติเรามาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ ในวาระนี้ก็ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเหรียญอะไร เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ